สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะครับ ห่างหายไปหลายวันนะฮะ คิดเป็นทำได้ครับผมอาจารย์อรัญนะก็นำเสนอวันนี้ก็ พ่วงข้างอีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสวยด้วยนะก็เป็นเวฟร้อยสิบ ไอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นอ่าเขาเรียกว่าตัวถังคู่นะครับที่คอ อ่าติดตั้งตัวนี้ก็เต็มที่เลยครับทั้งแม็ก นะอ่าทั้งแม็กทั้ง ชุดใหญ่ชุดใหญ่ใส่ไฟท้าย นะครับนะตัวนี้ก็ป้ายแดง ออกมาไม่ถึงเดือนนะครับแล้วก็จัดเลยเอาลองติดเครื่องครับ ไปลองขี่ดู นี่ นะครับ เอาไปลองดูเลย ดียังไงเดี๋ยวกลับมาบอกกัน นิ่งๆสบายๆครับ นะครับติดตั้งแบบสลักครับนี่ นะ แบบถอดได้สวยงาม สามจุดนะครับถอดเร็ว นะเออ นี่ครับ มาที่นี่ส่วนมากจะสั่งสลักครับนะถ้า ติดตั้งธรรมดามันก็ง่ายๆอาทีเขาจะติดที่อื่นแต่ว่าถ้าสั่งสลักเขาว่ามาที่นี่ก็ แน่นอนกว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลาทำเท่าไหร่ ก็รอคิวนะครับนะรอคิวหน่อย จัดหน่อย ตัวนี้จะเป็นล้อแม็ก นะติดตั้งรวมแล้วเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยครับมีทั้งสลัก ปูพื้น พื้นปีเนียม ไฟท้าย กั้นด้านข้าง นะครับนะในราคารวมแล้วเนี่ย ติดตั้งเสร็จสับเรียบร้อยที่โรงงานเนี่ยครับตอนนี้ แปดพันแปดร้อย บาท แปดพันแปดร้อย ครับ นี่ เพราะว่าไฟท้าย ก็ อยู่ร่วมสองร้อยแล้ว นะ เออมีกั้นด้านข้างอีกนะครับลองไปคิดทบทวนดูนะครับเออได้ นะ อ่าว่า <coughs> ราคาพอสมควรไหมมีทั้งแม็กด้วยนะครับ นะ แพงก็ว่ากันไป ถูกก็รอคอยได้ก็รอคอยเออว่ากันอย่างนี้ละ นะครับ ความกว้าง หกสิบเซน นะครับอ่าหกสิบหนึ่งเซนหกสิบเอ็ด ความยาวหนึ่งร้อยเจ็ดเซนเปิดฝาท้ายได้ นะครับนะหนึ่งร้อยเจ็ดเซนความยาว ครับผม นะ ไปเทสลองขี่มาแล้วก็คือ ไม่มีปัญหา รับประกันได้ ถ้าไม่ดีกลับมาแก้ใหม่ได้ครับผม นะแก้ฟรี ต้องฟรีนะครับมาแก้ไม่ได้เสียเงินนะของใหม่แก้เสียเงินไม่ได้นะเสียชื่อหมด โอเคนะครับ ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์นะครับพบกันในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ